โอ้โหแลนสไลด์ครั้งนี้เรียกว่าแอดมินได้เห็นความชัดเจนอะไรหลายๆอย่าง นะครับได้เห็นกระแสผู้คนได้เห็นนักการเมืองที่ พร้อมจะแลนสไลด์ไปหาไอ้ชัชชาติทันที สมศักดิ์ก็แลนสไลด์บอกโอ้ย ออกมาโจมตีบอกเลยว่าผู้ว่าคนก่อนเนี่ยไม่ขอไปแล้วเขาไม่สนับสนุนราชทัณฑ์ว่างี้ เห็นไหมพอมาคราวนี้ปุ๊บโอ้ยรีบมาโจมตีกันเลย บอกอ๋อเนี่ยอยากให้ชัชชาติเนี่ยมาจ้างราชทัณฑ์บ้างซึ่งเอาจริงๆข้อมูลนะครับแอดมินไปค้นมา <coughs> มันเป็นเรื่องของกฎระเบียบการประมูลงาน มันติดข้อบังคับตรงนั้นเขาก็เลยไม่ได้จ้างราชทัณฑ์ นะฮะ เพราะว่าราชทัณฑ์เนี่ยมันมี อะไรเขาไม่ได้เป็นผู้ คนงานก่อสร้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้จ้างแต่เขาก็ไปแก้กฎระเบียบแล้วนะครับก็สามารถจ้างได้ ในช่วงก่อนที่จะมีโควิดนะ แล้ว พอช่วงนั้นเนี่ยเสร็จปั๊บ เขาก็ประมูลงานกันโดยให้เอกชนมาทำ นะแล้วก็ให้คนงานกทมมาทำบ้างบางส่วน ก็มีเอกชนมาทำเสร็จแล้วโควิดมันก็มานะแอดมินไม่แน่ใจว่าเขาสัญญาจ้างเป็นปีๆหรือเปล่า นะครับ แล้วเผอิญโควิดมันมานะ โควิดมันมาก็ อะไรอ่ะ คนติดคุกเขาก็ไม่อยากให้ออกมาแพร่เชื้อมันระบาดหนักตอนนั้น ใช่ไหม มันก็อีลงตรงนางกันมานะครับมาเนี่ยมาถึงตอนเนี้ยจนที่ว่าเขาผ่อนคลายโควิดเริ่ม โอเคแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยนะครับก็มันเป็นข้อเท็จจริงนะซึ่งไอ้คนพวกนี้ก็ไม่พูดนะครับ ก็มาโจมตีกัน และอีกคนหนึ่งนะครับก็แลนสไลด์กันไปเหมือนกัน นะไอ้ธรรมนัส ก็สไลด์บ้าง หลังจากที่ ทิศทางลมไปแลนสไลด์กับไอ้ชัชชาติถล่มทลายธรรมนัสก็รีบออกมาหักเลย บอกโอ้โหเกี้ยวกาดบอก พร้อมที่จะหักลุงพร้อมที่จะอะไรยังไง นะครับแสดงตัวชัดเจนเลยเห็นไหม เพราะเขารู้ไอ้คนนักการเมืองมันรู้ทางลงไงบอกเออสมัยหน้าไว้ลุงตู่แม่งแพ้แน่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะมันก็รีบออกมาเทลุง แล้วก็ไอ้สิทธานะครับสิทธาเนี่ยโอ้ยตอนหาเสียงเนี่ยพูดดีพูด นะไอ้พรรคไทยสร้างไทยของไอ้หญิงหน่อยเนี่ย นะครับ แล้วพอเลือกตั้งเสร็จแบบโอ้โห นะเนี่ยเหลือภาวะผู้นำ เนี่ยเหลือคนจะมาเป็นผู้ว่า แพ้แล้วก็ด่าลุงบอกโอ้ถ้าลุงออกไปถ้ามึงออกไปอย่างเงี้ยรับรองประเทศดีขึ้นดูสิฮะ เนี่ยเหลือคนจะมาเป็นผู้ว่า <laughs> ภาวะผู้นำไม่มีเลย นะครับชัชชาติเขายังมีความไอ้นี่หน่อย นะเขาก็ยังมีความแซะๆบ้างแต่เขาก็ไม่ถึงกับคำ ใช้อะไรคำหยาบคำอะไรแบบนี้ใช้มึงใช้กูอะไรเงี้ย นะเพราะว่าคนเป็นผู้นำเนี่ยเขาก็ต้อง ทำงานร่วมกับทุกคน นะครับ จะไปสร้างโอ้โห นะไปด่ากันขนาดนั้นคนรักลุงตู่ก็มีคุณไปด่าเขาอย่างนั้นน่ะใช่ไหม เนี่ยฮะ ผลของการแลนสไลด์ นักการเมืองต่างๆก็รีบเผยไตออกมา หงายไพ่ออกมา ลุงก็เฉยๆ <laughs> ส่วนลุงยังเก็บไพ่ไว้อยู่นะครับแอดมินมองว่าลุงยังเก็บไพ่ไว้อยู่ยังไม่หงายนะครับยังไม่หงายไพ่ว่าจะเอายังไงดี นะฮะ แกอาจจะถือไพ่เด็ดไว้ก็ได้ นะ ส่วนภูมิใจไทยก็บอกว่า แลนสไลด์ไม่ได้มีผลกับภูมิใจไทยเลยนะครับเพราะว่า บุรีรัมย์ยก สไลด์ให้ไป ภูมิใจไทยทั้งจังหวัดอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะจังหวัดใครก็จังหวัดมันนะครับบุรีรัมย์ สุพรรณอย่างเงี้ย นะชลบุรีของใครก็ของใครเขาอยู่แล้วนะครับ อิทธิพลการเมือง นะ คุณจะไป ภาคใต้ก็ชวนอย่างเงี้ย ประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สไลด์เฉพาะกรุงเทพนี่แหละเพราะกรุงเทพมันอุปทานหมู่อะ นะครับ เขาสร้างอุปทานหมู่ได้เฉพาะคนกรุงเทพนี่แหละ นะ คนกรุงเทพเขาบ้าเห่อ <laughs> ก็ลองไม่อิสระดูสินะครับ รับรอง ไม่มีทางชนะหรอกนะ อ่ะเนี่ยก็เอามาเล่าให้ฟังกันครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ